สวัสดีครับผมมาดูในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับนี่ครับคอมเพรสเซอร์ oser, เรามีหลายรุ่นนะครับยามาฮ่าคอมเพรสเซอร์นะครับ JBL คอมเพรสเซอร์นะครับ DBX คอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้ช่วยให้เสียงกระชับมีไดนามิกของเสียงที่ดีนะครับไม่โอเวอร์โทนไม่มีการวิดวัด นะครับช่วยในเรื่องของไมโครโฟนนะครับสำหรับคนที่ตะโกนใส่ไม้นะครับเราใช้คอมเพเซอร์ในการป้องกันเสียงที่มัน tone, โอเวอร์โทนโคกาดนะครับนี่ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์0989735736นะครับ0989735736นะครับ มาหา JBL ของแท้นะครับ DBX ของแท้นะครับราคาไม่แพงนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมสวัสดีครับ